ตอนนี้นะครับ ปราณเพลิงเขามาแสดงตัวตนว่าดาบของเขาเป็นดาบสีแดงที่แท้จริงนะครับ นี่คือปราณเพลิงนะครับ นี่เท่สุดๆและเซ็นอิตสึนะครับวันนี้เขาใช้ดาบสีเดียวกับปราณเพลิงดูสิว่าสองคนนี้สู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
นะครับตอนนี้ เซ็นอิตสึเจอกับปีศาจไม้ตียุงครับ ไม้ตียุงเขาจะไปทำร้ายเนซึโกะจังนะครับ มา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ว้า เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ
เฮ้ย
เออเฮ้อเสร็จปีศาจไม้ตียุงแล้วเสร็จข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ย ตอนนี้กำลังจะมีการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับระหว่างเซ็นอิตสึกับปราณเพลิงนะครับแต่ตอนนี้ปราณเพลิงใส่ชุดไม่เป็นครับ เซ็นอิตสึใส่ชุดให้ครับ
ป๊าป๊าดู
ไปเราไปขึ้นแท่นต่อสู้กัน ตอนนี้นะครับ ปราณเพลิงเขามาแสดงตัวตนว่าดาบของเขาเป็นดาบสีแดงที่แท้จริงนะครับนี่คือปราณเพลิงนะครับ นี่เท่สุดๆและเซ็นอิตสึนะครับวันนี้เขาใช้ดาบสีเดียวกับปราณเพลิงดูสิว่าสองคนนี้สู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะเนซึโกะชัวเชียร์ใครครับเนซึโกะ
เจปานเพลิง
โอ้โหเชียร์ใครครับ
ปานเพลิง
โอ้โหวันนี้มีคนให้กำลังใจให้กำลังใจปราณเพลิงครับอ่าพร้อมยังสองคนนี้เตรียมพร้อม ครับเขาจะสู้กันแล้ว three two one สู้กัน
ไอ้ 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 โอ้โหปราณเพลิงครับหลบหลีกได้ว่องไว เนซึโกะ เนซึโกะกำลังเชียร์ปราณเพลิงอยู่ด้วย โอ้โหปราณเพลิงพลาดท่าแล้ว เซ็นอิตสึไล่เข้าไปคือ
โอ้ยฉันพลาดแล้ว
จังหวะนี้ครับปราณเพลิงเห็นช่องโหว่ค่อยๆปราณเพลิงเห็นช่องโหว่ของเซ็นอิตสึ ทำให้เขาเข้าโจมตีทันทีที่ท้องของเซ็นอิตสึ
เย้ฉันชนะแล้วเลสโก
ไป
ดามีเพื่อเลยขอบคุณนะปานเพลิงฝากไว้ก่อนเถอะปานเพลิง โอ้ จริง
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะขอบคุณครับ